อ่าสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พบกันวันนี้วันอังคาร หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ เดือนใหม่นะครับ นะมาเริ่มต้นกันใหม่ๆ ท่านใดที่ ทำตัวแย่ๆ <laughs> ติดลบ นะ ติดลบไม่บวกก็หันมาทางนี้บอกก่อนถ้าตามผม ท่านกินอิ่มแน่ ท่านกินอิ่มอยู่สบายนะครับ ก่อนอื่นก็ไปสรุปผลงานของเมื่อวานที่ให้ เมื่อวานเป็นคู่อิสตันบูลนะครับ บอลตุรกีสูงแรกมารอที่หนึ่งลูกนะครับ ก็ปรากฏว่ายิงแค่ลูกเดียวท่านใดที่กดแล้วก็นอนไว้น้ำแดงๆ เหมือนที่ผมแนะนำก็ยก แต่เพื่อนๆท่านใดที่ตื่นมาเล่นสดนั่นแหละ เขาจะกินหูทันที เพราะว่ายิงกันช้าหน่อย นะครับ ก็อย่างที่บอกสูงแรกหนึ่งลูกครึ่งควบลูก แต่ถ้าคุณไม่มีเวลาตื่นมาไม่ได้ ก็ต้องกดไว้แล้วก็นอนอ่าหนึ่งลูกมีนะ ท่านรู้ไหมคู่นี้จบยังไง จบเจ้าบ้านชนะ สามหนึ่ง สี่ดอก โอ้โห นะ ผมคิดอยู่นะว่าจะให้ เพื่อนๆท่านสมาชิกกดเต็มเวลาไปด้วย เออ เสียดาย เสียดายมากๆ ฮะ วันนี้มาว่ากันต่อ ส่วนในกลุ่ม โอ้ ไม่ต้องพูดถึง กินกันเยอะ สูงแรกนี่เยอะ เพราะว่าแต่ว่าบอลมันน้อยเมื่อคืนอาลืมไปพูดผิด นึกว่าเป็นวันคืนวันอาทิตย์ <laughs> แต่ตอนเช้ามานี่ก็สองบินแล้วครับผมนะบินที่สามกำลังจะลงต่อนะ ณ ตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่ ก็ให้เพื่อนๆท่านสมาชิกบวกกันแล้ว ทีนี้ก็บินที่สามก็ตามสไตล์ แบ่งกำไรมากดตีหัวเข้าบ้านนะครับ วันนี้น่าจะเยอะ กลางคืนนี่เยอะแน่นอน แต่กลางวันรอบบ่ายก็เป็นบอลจีน แล้วก็หัวค่ำมีบอลไทยหนึ่งคู่วันนี้ ครับ วันใหม่เดือนใหม่ โอเคครับผม นะ ผมจะให้ไว้ก่อนเลยครับผม เดี๋ยวพูดยาวลืมอีกนะครับ เมื่อวานก็ลงวันที่ผิดอีกต้องขออภัยด้วยนะครับ สามเอ็ดของเดือนวันนี้วันที่หนึ่ง นะครับ สมองเบลอๆหน่อยเพราะว่านอนน้อยครับผมนะ มีแต่ลุ้นบอล สมองมีแต่บอล <laughs> เออหมกมุ่นอยู่ ต้องหา หาข้อมูลดีๆ หาตัวเน้นๆมาลงให้เพื่อนๆนะ ผมก็อยากให้ทุกท่านมีตังค์อยู่กับผมก็ต้องมีตังค์ครับผม โอกาสที่จะตายโอ้น้อยมากๆนะครับ บอกก่อนเพื่อนๆที่เขาอยู่ในกลุ่มกับผม เขารู้ว่าผมโม้หรือเปล่า วันนี้ไปที่รายการใหญ่เลยครับผม เวลานี้กำลังดีนะสำหรับผม แข่งเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ รายการใหญ่เลยรายการนี้แหละ นะ แข่งเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า คู่ระหว่าง ไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับเปิดบ้านเจอกับคลับบุชนะครับนัดที่แล้วเลเวอร์ไปเยือนโดนมาหนึ่งดอก หนึ่งศูนย์ แพ้มาวันนี้เล่นในบ้านนะครับจะเป็นยังไงไม่รู้ แต่คู่นี้เข้าสูตรสูงแรกเข้าสูตรจะเป็นบอลมีสกอร์และจะมีสองดอกขึ้นไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดตื่นมาได้หรือว่ายังไม่หลับเล่นคู่นี้ก็รอกดที่ราคาหนึ่งลูกครึ่งควบลูกไม่มาย้ำหลังที่ หนึ่งจุดห้า ผมฟันธงให้สกอร์จะมีสองดอกขึ้นไปหมายถึงว่าจบเกมนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ตามสูตรผมมันมาตั้งแต่ครึ่งแรกนี่แน่นอนดูค่าน้ำค่า หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ดูทั้งทีมดูทั้งทุกอย่างบวกกับเข้าสูตรคู่นี้ผมจัดให้เป็น วี ไอ พี ของค่ำคืนนี้เลยนะครับ <coughs> นะ ขออภัยด้วยโอเคนะ บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แข่งตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ สูงแรกคู่ระหว่างเลเวอร์คูเซ่นเจอกับขับบุตตอนนี้สูงแรกมารอที่ลูกควบนะตอนนี้นะครับรอเล่นสดจะดีนะครับรอกดให้มันแข่งไป เจ็ดแปด นาทีก็มีราคาหนึ่งลูกแล้วครับผมก็กดหนึ่งลูกครึ่งควบลูกไม่มาย้ำหลังทบเงินท่านไปด้วยนะครับ ย้ำหลังที่ หนึ่งจุดห้า เลย โอเคนะครับก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะครับสุดท้ายก็ขอขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับนะฝากด้วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับนะตอนนี้ก็มีเพื่อนๆติดตามเยอะแล้วครับผมนะสำหรับผมเยอะแล้วสองร้อยกว่าคนแล้วเออไม่เอาเป็นพันเหมือนเขาหรอกมันอีกนาน <laughs> ของแม่นๆไม่มาดูกันนะครับนะไปดูไอ้ของห่วยแตก <laughs> เออผมด่าเลยมาดูสิครับผมไอ้ตัวที่ผมให้มันเข้าทุกวันทุกวันนี่ไม่อยากดูกันนะ เออไม่รู้เป็นอะไรคนเราเนาะ ชอบ แต่สิ่งที่สวยงามกราฟิกดีๆอย่างโน้นอย่างนี้แห่ไปดูกันแต่ไม่มีอะไรเลยมีแต่ตาย ของดีๆบวกทุกวันไม่เอาโอเคไปแล้วครับผมนะขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ